คลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องข้อสงสัยเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ออกชนนะครับที่มีเพื่อนๆถามเข้ามากันคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเปิดมาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ยต้องกลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆก่อนนะครับแล้วจะเข้าใจได้ นะครับ ผมจดมานะครับที่เพื่อนๆถามมาผมจดมา ข้อหนึ่ง ไก่ที่เลี้ยงออกชนเล่นฝุ่นเล่นดินได้ไหมนะครับถามว่าไก่ที่เลี้ยงออกชนอยู่เนี่ยเล่นฝุ่นเล่นดินได้ไหมนะครับเล่นได้นะครับเล่นได้ไม่มีปัญหานะครับหลายคนเชื่อว่าถ้าไปเล่นแล้วเนี่ยจะทำให้ไก่คลายตัวนะทำให้กล้ามเนื้อเขา กล้ามเนื้อเขานิ่มไปคลายตัวลงไปซึ่งไม่เกี่ยวกันนะครับคนละเรื่องเลย นะครับเล่นได้ปกติแต่จะมีจะมีนิดเดียวนะครับจะมีทริคอยู่นิดเดียว ตอนไก่ตัวเปียกเนี่ยห้ามให้ไก่เล่นนะครับเช่นเราอาบน้ำไก่อาบน้ำไก่แล้วเวลาเราไปขังสุ่มเนี่ยเราควรไปขังไว้บนพรม นะครับเพราะถ้าตัวเขาเปียกแล้วเขาไปเล่นฝุ่นเล่นดินเนี่ย ก็จะทำให้ฝุ่นดินเกาะที่ตัวเหมือนเหมือนเอาขี้โคลนมาทาตัว นึกออกใช่ไหมครับแล้วจะทำให้ขนเสีย นะครับจะทำให้ขนเสียได้ง่าย เหมือนกันนะอย่าให้ไปเล่นฝุ่นเปียกดินเปียกอย่างเงี้ยห้าม นะครับแต่ถ้าเป็นฝุ่นแห้งๆดินแห้งๆเล่นได้นะไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเรื่องไก่เล่นดินเล่นได้นะครับ ไก่ชนมาแล้วนะครับแล้วจะเลี้ยงออกชนต่อเนี่ยเรื่องที่สองนะไก่ชนมาแล้วแล้วจะเลี้ยงเลี้ยงออกชนต่อเนี่ย ต้องถ่ายยาหรือเปล่านะครับต้องถ่ายยาหรือเปล่าไม่จำเป็นต้องถ่ายยานะครับไก่ที่ชนมาแล้วจะเลี้ยงออกชนต่อกลับมาก็สามารถเลี้ยงออกชนต่อได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องถ่ายยา คืออย่างนี้ หลายคนเชื่อว่าไก่ที่ชนมาแล้วกลับมาเนี่ยต้องถ่ายยาเพื่อถ่ายเอาของเสียนะครับเอาเลือดช้ำเอาอะไรออกแต่จริงๆแล้วมันคนละเรื่องกันนะครับ ไอ้เรื่องช้ำอะไรเนี่ยมันอยู่ตามตัวนะครับอยู่ตามหน้าตามันไม่ใช่มันไม่ได้อยู่ที่ลำไส้ นะครับนึกออกใช่ไหมครับ เพราะอาการช้ำอาการบวมพวกนี้เรามียาแก้อักเสบให้อยู่แล้วนะครับมันคนละเรื่องกันนะไม่จำเป็นต้องถ่ายยา อ่ะ ผมจะอย่างนี้นะครับเรื่องการถ่ายยาเนี่ยไก่หนุ่มถ้าผมได้มาเนี่ย ไก่หนุ่มหรือว่าไก่ที่เราจะเริ่มเอามาเลี้ยงเนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยผมจะซื้อยาฆ่าพยาธิให้กิน ยาฆ่าพยาธิของไก่ชนนะครับเป็นแคปซูลของยี่ห้อไหนก็ได้นะครับมี สามสี่ ยี่ห้อผมเคยใช้มาหมดดีหมด นะครับก็เพียงแต่ให้ยาฆ่าพยาธิก็พอนะไม่ต้องถ่ายยานะครับเสียเวลาไก่โทรม ไก่โทรมด้วยเสียเวลาด้วยบางตัวพานกระเพาะไม่ย่อยอีก นะครับ ก็ให้สัก สี่ห้า เดือนให้ครั้งนะครับ สี่ห้า เดือนให้ครั้งก็ได้ นะครับไก่ชนะมาเสร็จไม่ไม่จำเป็นนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องให้ยาอีกนะครับก็เลี้ยงออกชนต่อได้เลยนะไม่จำเป็นต้องถ่ายยา ไก่หนุ่มนะครับไก่หนุ่มลงนวมกับไก่ถ่าย ไก่ที่เราเลี้ยงเป็นไก่หนุ่มเนี่ยเราใช้ไก่นวมไก่เป้าเนี่ยเป็นไก่ถ่ายได้ไหมเอาป้ามกับไก่ถ่ายได้ไหมนะครับถามว่าได้ไหมได้นะครับ แต่ผมจะตัดไก่ตัดเดือยนะครับไก่เป้าไก่นวมให้สั้นเลยนะถ้าเป็นไก่ถ่ายเนี่ยผมจะตัดให้ทู่เลยนะครับ ก็สามารถใช้เตะเป้าเตะนวมได้นะไม่มีปัญหานะครับไก่หนุ่มสามารถเตะได้แต่เตะหน้าต้องหนุ่มเตะกับหนุ่มนะครับ ลูกอายุ ไก่ ไก่เตะได้ตอนอายุเท่าไหร่นะครับ ไก่เตะได้ตอนอายุเท่าไหร่ แต่ละตัวไม่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละตัวไม่เหมือนกัน เพื่อนๆสังเกตดูไก่แปดเก้าเดือนเนี่ย บางบางทีคอกเดียวกันนะครับคอกเดียวกันเลยนะบางตัวขันแล้วนะครับสู้ไก่แล้วบางตัวยังไม่สู้ไก่เลยนะครับเราจะมาวัดจากอายุไม่ได้ส่วนใหญ่ไอ้พวกตัวที่เล็กๆในคอกเนี่ยมันจะสู้ไก่ไวกว่านะมันจะโตเป็นหนุ่มไวกว่า ก็คือคำตอบก็คือ ให้เราดูที่ตัวไก่เป็นหลักนะครับให้เราดูที่ตัวไก่เป็นหลัก รอให้เขาสู้ไก่เต็มที่ก่อนนะครับเราอย่าไปบังคับเขานะบางทีเราเลี้ยงไก่มาได้ตั้ง เจ็ดแปด เดือนอย่างเงี้ย นะอยากจะเห็นไปบังคับเขาไปล่อสู้เขาถ้าเราทำบ่อยๆไก่เขายังใจไม่เต็มร้อยเนี่ยแล้วเราไปบังคับสู้บ่อยๆเนี่ย ไก่จะกลายเป็นไก่สองใจไปเลยนะครับคือสู้บ้างไม่สู้บ้าง นะผมแนะนำเลยว่าไก่ยิ่งอายุเยอะยิ่งเลี้ยงง่ายโดยเฉพาะมือใหม่นะครับไม่ต้องรีบนะครับ เล่นไก่สิบเอ็ดเดือนสิบสองเดือนไปเลยก็ได้นะครับยิ่งดีไก่ยิ่งอายุเยอะนี่เลี้ยงยิ่งเลี้ยงง่ายนะครับออกไก่ การที่มันจะเสียไก่เนี่ยจะยากกว่านะอายุน้อยเนี่ยการที่จะเสียมีโอกาสจะเสียไก่มากกว่าเพราะเราไปเตะบางทีเราไปเตะกับไก่ที่อายุมากกว่าเราออกกำลังกายเขาหนักเกินไปอายุเขายังน้อยอ่ะเหมือนเด็กนะครับอายุสิบสี่ สิบห้าเพิ่งเริ่มสู้ อาการเปาะอาการเดาะไก่มันจะเกิดได้ง่ายนะครับยิ่งอายุเยอะนะครับยิ่งเลี้ยงง่ายสิบเอ็ด สิบสองเดือนไปเลยยิ่งดีนะครับยิ่งเลี้ยงง่าย อันนี้ไก่ลูกถ่ายนะไก่ลูกถ่ายเลี้ยงยังไง ไก่ลูกถ่ายก็ต้องเริ่มใหม่เหมือนไก่ลูกหนุ่มนะเหมือนกัน สมมุติไก่เราอาจจะเคยชนเคยชนชนะมาแล้วตอนลูกหนุ่มพอเขาหลุดถ่ายเนี่ยเขาหลุดถ่ายทีเนี่ยห้าเดือนหกเดือนนะครับ ช่วงนั้นอ่ะ ไก่เวลาเราเอาลูกไก่ไก่ถ่ายกลับมาเลี้ยงก็ต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่เหมือนไก่หนุ่ม นะครับอ่ามันแต่ จะมีทริคอยู่นิดเดียวนะครับเลี้ยงเหมือนไก่หนุ่มเลยนะครับเตะเป้าเตะนวมเตะหน้าเตะไปเรื่อยๆนะจนไก่พร้อมออกแต่มันจะมีทริคอยู่นิดเดียวไก่ถ่ายเนี่ย จะอ้วนง่าย นะไก่ถ่ายจะอ้วนง่าย ไก่ วิธีแก้ยังไงนะไก่หนุ่มเนี่ยนะถ้าเป็นไก่หนุ่มเนี่ยผมจะให้ข้าวสองกระเพาะให้เต็มที่เลยนะเพราะไก่หนุ่มเขายังโตได้อีกเรื่อยๆนะผมจะให้ข้าวสองกระเพาะเต็มที่เลยแต่ไก่ถ่ายเนี่ย ตัวไหนที่อ้วนง่ายนะครับตัวไหนที่อ้วนเนี่ยผมจะใช้วิธีการคุมอาหารนะครับคือให้สองมื้อ แต่ข้าวเปลือกเราอาจจะกำหลวมๆแล้วเอาให้ นะครับ คือไม่ได้ให้จนแน่นกระเพาะนะเพราะไก่ถ่ายบางตัวอ้วนง่ายมากผมจะไม่ลดน้ำหนักโดยวิธีเอาการเอาไปตากแดดนานๆนะครับการเตะเยอะๆการออกกำลังกายเยอะๆนะครับเพื่อให้ไก่ลดน้ำหนักผมจะไม่ใช้วิธีนั้นนะครับผมใช้การคุมอาหาร มีเพื่อนหลายคนก็ถามเข้ามาว่ามีเพื่อนก็ถามเข้ามาว่าการคุมอาหารเนี่ยจะทำให้ไก่ไม่มีแรงหรือเปล่า ไม่มีนักกีฬาคนไหนนะครับไม่คุมอาหารนะครับยิ่งอายุเยอะเขายิ่งต้องคุมอาหารนะไม่มีนักกีฬาคนไหนไม่คุมอาหาร นะครับผมจะคุมเรื่องข้าวเท่านั้นเองให้ข้าวหลวมๆหน่อยกำหลวมๆหน่อยนะครับแล้วออกกำลังกายปกติไก่ถ่ายก็ให้ระวังเรื่องเดียวนะครับเรื่องอ้วนเท่านั้นเองคราวนี้ถามว่าต้องซ้อมกี่ยกเหมือนไก่หนุ่มนะครับก็ให้ได้หน้าประมาณถ้าเราจะออกไปชนแพงเลยก็ต้อง หกเจ็ด ยกขึ้นไปนะครับ มันก็แล้วแต่นะว่าเราจะออกไปชนยังไงนะครับหกหน้า หกเจ็ด ยกเนี่ยรวมเป้านวมอีกก็เป็นโอ้โหสิบกว่ายกแล้วนะครับ ก็เหมือนกันนะเหมือนเรากลับมาเลี้ยงไก่หนุ่มใหม่เลยทริคก็จะมีเรื่องนี้ครับเรื่องเรื่องอ้วนเรื่องเดียว นะครับ แล้วก็ต่อเลยก็ได้ถามว่าไก่เล่นได้ถึงกี่ถ่าย นะครับไก่เล่นได้ถึงกี่ถ่าย ไก่เอาแบบที่ว่าเล่นได้แน่นอนก่อนนะครับแน่นอนเลยไม่มีปัญหาเลยคือสองถ่ายเนี่ยเล่นได้แน่นอนเล่นได้สบายๆเลยนะครับ คือสองถ่ายเนี่ยเล่นได้สบายๆเลย คราวนี้ถ่ายสามถ่ายสามถ่ายสี่ถามว่าเล่นได้ไหมมีบางตัวเล่นได้นะครับต้องอยู่ที่ไก่ ไก่บางตัวที่กำศึกหนักมาเป็นไก่ที่แลกเยอะๆแล้วกำศึกหนักมาเนี่ย พอถ่ายสามเนี่ยเขาจะตีไม่เหมือนเดิมแล้วเขาจะเหม่อไปเลยนะครับมันเกิดได้จากหลายอย่างนะครับ บางตัวถ่ายสามมาเหม่อไปเลยบางตัวถ่ายสามมา แข้งขาเขาไม่ค่อยดีแล้วจะบวมง่ายเป็นหน่อมั่งเป็นอะไรมั่งพวกนี้ก็เล่นไม่ได้บางตัวถ่ายมาสองสามถ่ายมาหน้าหนานะครับกลายเป็นไก่หน้าเนื้อไปเลยโดนนิดโดนหน่อยหน้าก็จะบวมนะครับแบบนี้ก็ไม่น่าเล่น นะครับ ถามว่าไก่เล่นได้กี่ถ่ายสองถ่ายนี่เล่นได้สบายๆเลยนะครับสามถ่ายสี่ถ่ายเนี่ยมีนะครับไก่สี่ถ่ายก็ยังมีผมเคยเลี้ยงออกชนนะครับ มันอยู่ที่ไก่แต่ละตัว นะครับ ก็คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ